สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับก็มาเจอกันในบทที่ 289 ความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยวนของเราก็กำลังเข้าตาจนนะจนเยาๆต้อง ปลดผนึกนะกำลังปลดผนึกเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละครเนื้อเรื่องระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ AI เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่ 289 พลังของเยาเยา ฟิวดาบแสงจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งผ่านอากาศฉีกแม้กระทั่งผืนฟ้าพลังที่มีอยู่ในดาบแสงแต่ละเล่มนั้นเพียงพอจะบดขยี้พลังสภาวะขุมพลังจิตอย่างโจหยวน ปรมาจารย์โถงสวรรค์เฝ้าดูด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าหนุ่มน้อยและสาวน้อยที่อยู่ตรงหน้าเขาจะถูกแทงด้วยดาบนับหมื่นเล่มพวกเขาจะกลายเป็นโคลนที่เปื้อนเลือดแม้แต่กระดูกก็ไม่สามารถต้านทานการโจมตีในครั้งนี้ได้ เนื่องจากพวกเจ้าทั้งสองไม่อยากจะแยกจากกันดังนั้นข้าจะปล่อยให้เนื้อและเลือดของพวกเจ้าผสมกันในความตายภายใต้การจ้องมองที่ยิ้มแย้มดาบแสงพลังหยวนที่น่าสะพรึงกลัวได้ล้อมรอบร่างทั้งสองได้ทันทีแต่ในขณะเดียวกันก็ได้มีคลื่นพลังงานพุ่งออกมาอย่างกระทันหันวุบ เวลาและอากาศดูเหมือนจะหยุดนิ่งไปดาบแสงพลังหยวนถูกแช่แข็งอยู่กับที่ไม่สามารถขยับได้แม้แต่น้อยรอยยิ้มบนใบหน้าปรมาจารย์โถงสวรรค์เริ่มมีท่าทีแข็งกร้าวขึ้นเพราะดาบแสงพลังหยวนหลุดจากการควบคุมของเขาไปอย่างสิ้นเชิงไม่สามารถขยับมาได้อีกต่อไปไม่ว่าเขาจะพยายามมากเพียงใดก็ตามแววตาของเขาเต็มไปด้วยความงุนงงขณะที่ปรมาจารย์โถงสวรรค์อยู่ในสภาวะสับสนแสงดาบหยวนก็แตกสลายไปอย่างช้าๆกลายเป็นจุดแสงนับไม่ถ้วนในอากาศตราประทับลึกลับระหว่างคิ้วของเยาเยากำลังพังทลายลงอย่างช้าๆโจหยวนสามารถรู้สึกได้อย่างชัดเจนถึงพลังที่ไม่อาจบรรยายได้ค่อยๆปรากฏขึ้นมาจากร่างของนางซึ่งเป็นพลังที่สง่างามและสูงส่งและมันก็ช่างโบราณยิ่งนักพลังหยวนในโลกส่งเสียงสั่นสะเทือนหมุนวนรอบๆร่างเยาเยาราวกับกำลังบูชานางดวงตาเยาๆที่ใสสะอาดและงดงามราวกับนางฟ้ากลับกลายเป็นลึกล้ำราวกับท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวนอกจากนี้โจหยวนยังมองเห็นเส้นแสงสีทองปรากฏขึ้นบนศีรษะของนางเส้นผมสีทองแผ่กระจายไปเหมือนกับน้ำหมึกเปลี่ยนผมของนางทั้งหมดกลายเป็นเส้นผมสีทองที่ผิวสวยงดงามในสายลมรัศมีอันสูงส่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆราวกับว่าการดำรงอยู่ของนางได้ก้าวข้ามโลกนี้ไปแล้วขณะนี้ริมฝีปากที่ติดกันแน่นของพวกเขาก็แยกออกจากกันอย่างช้าๆเมื่อมองดูเยาๆอีกครั้งโจหยวนก็รู้สึกตัวเล็กและไม่มีนัยสำคัญอะไรเลยเหมือนกับมนุษย์ที่มองดูเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เขาไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากตกตะลึงเมื่อเห็นนางความรู้สึกเสียวซ่านเกิดขึ้นในใจของเขา เยาเยาดวงตาที่ลึกล้ำราวกับท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวจ้องไปที่โจหยวน ในดวงตาที่ลึกล้ำนั้น สายตาที่คุ้นเคยก็ค่อยๆเลือนหายไปขณะที่นางร้องเรียกเบาๆว่า โจหยวน มือที่ลูบใบหน้าของโจหยวนค่อยๆหดกลับ ปลายนิ้วของนางเคลื่อนผ่านใบหน้าของเขา ทิ้งร่องรอยของความเย็นชาเอาไว้ ร่างอันสง่างามของนางค่อยๆลอยสูงขึ้น นางยืนขึ้นไปบนอากาศด้วยเท้าเปล่า ขณะที่ผมสีทองยาวสยายสะบัดไปมาเหนือขั้นบันไดหิน ปรมาจารย์โถงสวรรค์ขมวดคิ้วไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงของเยาเยาด้วยเหตุผลบางประการความรู้สึกไม่สบายใจผุดขึ้นมา แต่ไม่นานสายตาอันไร้ความปราณีก็ฉายแวบขึ้นมาในตา บูม พลังหยวนที่ทรงพลังทะลุออกมาจากร่างของนางทำให้พื้นที่โดยรอบสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ภายใต้กระแสพลังหยวนที่น่าสะพรึงกลัว แม้แต่ยอดฝีมือในขั้นสภาวะสุริยันก็ไม่สามารถมีได้ อย่างไรก็ตามความเฉยเมยและเย็นชาปรากฏให้เห็นในดวงตาเหมือนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวของเยาๆนางเดินไปข้างหน้าขณะที่อากาศสั่นสะเทือน และปรากฏตัวตรงหน้าปรมาจารย์โถงสวรรค์ราวกับภูตผี แย่แล้ว ผนึกระงับวิญญาณจักรพรรดิสวรรค์ฟึม ลูกตาปรมาจารย์โถงสวรรค์หดตัวลงในช่วงเวลาต่อมาพลังหยวนอันไร้ขอบเขตก็พุ่งออกมาจากหัวของเขา กลายเป็นผนึกวิญญาณที่บรรจุพลังไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อผนึกวิญญาณปรากฏขึ้น พื้นที่โดยรอบก็เริ่มพังทลาย ไม่สามารถรับน้ำหนักของมันได้ ครืดผนึกวิญญาณกดลงไปบนตัวของเยาเยาโดยตรง อย่างไรก็ตามเยาเยาจับมือของนางเบาๆต่อยไปที่ผนึกวิญญาณขนาดใหญ่ ตึม ทั้งสองปะทะกันเสียงดังคมชัด ปรมาจารย์โถงสวรรค์ตกตะลึงเมื่อเห็นผนึกวิญญาณที่เต็มไปด้วยพลังหยวนของเขาแตกสลาย กลายเป็นจุดแสงเต็มท้องฟ้า คิดไม่ถึงเลยว่าพลังหมัดธรรมดาธรรมดาของเยาเยาจะน่าหวาดกลัวเช่นนี้ ปรมาจารย์โถงสวรรค์รู้สึกราวกับว่าหนังศีรษะของเขากำลังจะระเบิด ขณะที่เขามองดูหญิงสาวผมทองลึกลับด้วยความมึนงง ความกลัวได้คืบคลานออกมาจากส่วนลึกของหัวใจ เจ้าเป็นใคร เขาตัวสั่นเมื่อพูดคำเหล่านี้ออกมา ฟุ่มฟิว เสียงของเขาค่อยๆเงียบลง ร่างของเขากลายเป็นภาพลวงตาอย่างกระทันหัน อากาศสั่นสะเทือน หายตัวไปจากจุดนั้นโดยไม่คาดคิด เขาในตอนนี้กำลังหนี หมัดของเยาๆทำให้เขาหวาดกลัวจนสติแตก อย่างไรก็ตามใบหน้าที่สวยงามอย่างน่าทึ่งของเยาๆกลับไม่มีความรู้สึกกระเพื่อมแม้แต่น้อย นางทำท่ากำมือแน่นในอากาศ อากาศก็ดูเหมือนจะมีรอยฉีกขาด มือเล็กๆยื่นออกมา ได้คว้าร่างร่างหนึ่งเอาไว้ นั่นก็คือปรมาจารย์โถงสวรรค์ ใบหน้าปรมาจารย์โถงสวรรค์ซีดเผือกราวกับคนตาย เขาตกใจกลัวมากจนวิญญาณแทบจะหลุดกระเด็น เขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าคนที่ควรดูไร้ค่าอย่างมดในสายตาเขา กลับมีพละกำลังที่น่าสะพรึงกลัวขนาดนี้ ยิ่งไปกว่านั้น เขาได้ฉีกพื้นที่มิติเพื่อหลบหนีอย่างชัดเจน แล้วนางดึงเขากลับมาได้อย่างไร นางมีพละกำลังระดับไหนกันแน่ ดวงตาที่เหมือนท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวของเยาๆจ้องมองไปที่เขาขณะพูดกระซิบอย่างไม่ต่อเนื่องว่า ก่อนนี้ เจ้าอยากฆ่าพวกเราไม่ใช่เหรอ ฟันของนางกระทบกันและเปล่งรัศมีอันยิ่งใหญ่ ทำไม ทำไม ทำไมเจ้าต้องบังคับข้าด้วย เสียงของเยาเยาเต็มไปด้วยความโกรธ ข้าปรมาจารย์ถงสวรรค์ร้องไม่หยุดเขาเสียใจกับการกระทำของตนเองจริงๆ หากเขารู้ว่าหญิงสาวผู้นี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวขนาดนี้ เขาจะกล้าบังคับนางได้อย่างไร เขาสัมผัสได้ถึงพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่หลับไหลอยู่ในร่างของนาง การกระทำในอดีตของเขาเองที่ทำให้พลังนั้นตื่นขึ้นมา และในตอนนี้เวลาที่เขาต้องกินผลนั้นขมขื่นจากการกระทำของเขาก็มาถึงแล้ว แต่เขาก็ไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไป เขาค่อยๆตั้งสติเข้าใจว่าเขากำลังตกอยู่สถานการณ์สิ้นหวัง แววตาดูร้ายฉายแวบผ่านดวงตาและกัดฟันแน่น บูม จู่ๆเขาก็ทำร้ายตัวเองในทันที คลื่นแห่งความหวาดกลัวที่ไม่อาจบรรยายได้ปะทุขึ้น มันได้พุ่งเข้าไปหาเยาเยาขณะที่พื้นที่แตกกระจายพังทลายลง แต่พลังของการระเบิดตนเองอันน่าสะพรึงกลัวกลับเปลี่ยนแปลงไปอย่างอ่อนโยน มันสงบนิ่งในทันทีเมื่อมันสัมผัสร่างของเยาเยาเปลี่ยนเป็นสายลมอันอ่อนโยนปลิวไสวผมยาวสีทองของนางขึ้นไป ใบหน้าเยาๆไร้ซึ่งอารมณ์ขณะที่นางกำมือแน่น ในช่วงเวลาต่อมาลูกบอลแสงก็ปรากฏขึ้นในฝ่ามือ ภายในลูกบอลนั้นมีเงาของคนกำลังดิ้นรนอยู่ ใบหน้าดังกล่าวเหมือนกับใบหน้าของปรมาจารย์โถงสวรรค์ทุกประการ นั่นก็คือแหล่งทารกหยวนของปรมาจารย์โถงสวรรค์ ตราบใดที่แหล่งทารกหยวนยังหลบหนีออกไปได้ เขาจะสามารถซ่อมแซมร่างกายของเขาได้อย่างรวดเร็ว เห็นได้ชัดว่าเขาตั้งใจทำลายร่างตนเองเพื่อหลบหนี แต่เขาประเมินพลังของเยาๆต่ำเกินไปอย่างชัดเจน การแสดงออกถึงความหวาดกลัวปรากฏให้เขาเห็น เขากรีดร้องว่า เจ้า เจ้าไม่ใช่มนุษย์ แม้แต่การระเบิดร่างของเขาก็ไม่สามารถแตะต้องเยาๆได้เลย พลังดังกล่าวนั้นเกินกว่าจินตนาการของเขาไปมาก ข้าขอความเมตตาด้วย ได้โปรดให้อภัยข้าด้วย ข้าผิดไปแล้ว ข้าไม่น่าพยายามฆ่าเจ้าเลย ถ้าเจ้าฆ่าข้า เจ้านายจะไม่ยอมปล่อยเจ้าไปแน่ เมื่อแหล่งทารกหยวนของเขาอยู่ในกำมือของเยาเยาปรมาจารย์โถงสวรรค์ก็รู้สึกหวาดกลัวอย่างแท้จริง เขาไม่ได้ทำตัวเย่อหยิ่งเหมือนแต่ก่อนอีกต่อไป ร้องขอความเมตตาอย่างสิ้นหวัง เพราะเขารู้ว่าเขาจะจบสิ้นจริงๆแล้ว หากแหล่งทารกหยวนของเขาถูกทำลาย อย่างไรก็ตามดวงตาเยาเยายังคงปราศจากอารมณ์เมื่อเผชิญกับคำวิงวอนของเขา มืออันงดงามของนางปิดลงอย่างอ่อนโยน สึบ พื้นที่ในตอนนี้ก็บิดเบี้ยวไป ปึ้ม ช่วงเวลาถัดมาแหล่งทารกหยวนก็ถูกทำลาย จุดแสงระเบิดออกพร้อมกับเสียงแหลมสูงและเสียงร้องอันน่าสลดใจดังไปทั่วอากาศ การทำลายแหล่งทารกหยวนของปรมาจารย์โถงสวรรค์ได้ดึงดูดความสนใจของยอดฝีมือหลายคน แม้แต่ผู้นำนิกายเซิงหยวนและผู้นำนิกายชิงหยางก็ยังจับตาดูอาณาเขตลึกลับนี้ พวกเขาประหลาดใจเมื่อเห็นเยาเยายืนอยู่กลางอากาศท่ามกลางจุดแสงนับไม่ถ้วน ในขณะที่ผมสีทองของนางผิวสวัยอยู่รอบตัว ในขณะนั้นนางดูคล้ายกับเทพเจ้าที่ลงมายังโลกมนุษย์อย่างแท้จริง นอกอาณาเขตลึกลับ การต่อสู้ที่สั่นสะเทือนแผ่นดินทั้งหมดหยุดลงพร้อมๆกับทุกคนจ้องไปที่อาณาเขตลึกลับ แต่ละคนต่างตกตะลึง ไม่มีใครคาดคิดว่าเหตุการณ์จะพลิกผันเช่นนี้อีก ปรมาจารย์โถงสวรรค์ซึ่งรู้จักกันว่าเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาปรมาจารย์โถงทั้ง10แห่งนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ซึ่งอยู่ในสภาวะทารกหยวนเพิ่งถูกทำร้ายแหล่งทารกหยวนไป ทุกคนต่างตกตะลึงกับฉากนี้ ราวกับว่าเป็นความฝันที่ไม่อาจเชื่อสายตาตนเองได้ ผู้นำนิกายชิงหยาง นางไม่ใช่ศิษย์ของนิกายชางซวนของเจ้าเหรอ นางทำได้อย่างไรกัน จักรพรรดิดาบสวรรค์กูจิ้งอดไม่ได้จะถามขณะที่เขาหันไปหาผู้นำนิกายชิงหยางด้วยท่าทางตกใจ ใบหน้าผู้นำนิกายชิงหยางกระตุกเล็กน้อย เขาเองก็รู้สึกสับสนกับฉากที่เกิดขึ้นตรงหน้า ด้วยรอยยิ้มขมขื่นของเขา เขาก็กล่าวว่า นางเป็นศิษย์ของนิกายชางซวนของเราจริงๆ ผู้นำนิกายชิงหยางรู้แล้วว่าเยาเยาไม่ใช่คนธรรมดาตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาได้เห็น เขารู้ว่านางกำลังปกปิดพลัง เขาได้สืบหาข้อมูลต่อ แต่สุดท้ายก็ต้องยอมแพ้ไป เขารู้สึกว่าเยาเยายังคงเป็นส่วนหนึ่งของนิกายชางซวน ตราบใดที่นางไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ทำร้ายนิกายเขา นี่เป็นเหตุผลหลักที่ทำไมผู้นำนิกายชิงหยางจึงอนุญาตให้นางไม่ต้องเลือกยอดเขาใดๆเลย แต่ในวันนี้เองที่ผู้นำนิกายชิงหยางในที่สุดก็เข้าใจแล้วว่าเขาประเมินเยาเยาต่ำไปมาก หลังจากร่างของเยาเยาน่าจะเกินระดับสภาวะเขตวิถีไปแล้ว นิกายชางซวนของเจ้าช่างมีรากฐานไม่ธรรมดาเลยจักรพรรดิดาบสวรรค์และกูจิ้งถอนหายใจ ดูเหมือนว่าเขาจะเข้าใจว่าเยาเยาเป็นไพ่เด็ดของผู้นำนิกายชิงหยางได้เก็บซ่อนเอาไว้ด้วยยอดฝีมือที่ทรงพลังเช่นนี้ สถานการณ์ของนิกายชางซวนก็จะดีขึ้นมาก หลังจากการปะทะกันครั้งก่อน พวกเขาก็รู้ว่า แม้ว่าผู้นำนิกายเซิ่งหยวนอยู่ในขั้นสภาวะกึ่งผู้ศักดิ์สิทธิ์แต่ความแข็งแกร่งขนาดนั้น พวกเขาก็ยังไม่สามารถสู้ได้ ผู้นำนิกายชิงหยางทำได้เพียงยิ้มอย่างอึดอัดขณะที่เขาบ่นพึมพำในใจ เขารู้สึกว่าเยาเยาไม่ค่อยได้ใส่ใจนิกายมากนัก และไม่รู้ว่านางจะยอมช่วยพวกเขาหรือไม่ ท้ายที่สุดแล้วเยาเยาไม่เคยยอมรับใครในนิกายชางซวนอย่างแท้จริง และถ้าไม่มีโจหยวน นางคงจากไปตั้งนานแล้ว แต่ไม่ว่าจะอย่างไรการปะทุของพลังเยาเยาได้เพิ่มขวัญกำลังใจของฝ่ายพวกเขา ในทางกลับกันนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์และนิกายผีสวรรค์ดูเหมือนจะลังเลใจ แม้แต่ผู้นำนิกายเซิ่งหยวนยังจ้องมองหญิงสาวลึกลับด้วยท่าทางแปลกๆ พลังที่ปล่อยออกมาจากร่างของนางทำให้เขารู้สึกหวาดกลัว นางเป็นใคร ข้าไม่เคยได้ยินว่ามีใครที่แข็งแกร่งขนาดนี้ในนิกายชางซวนมาก่อนเลย ไม่ต้องพูดถึงนิกายชางซวน ยอดฝีมือระดับนี้ไม่มีทางดำรงอยู่ แม้แต่ในสวรรค์ชางซวนก็ตาม แต่มีสิ่งหนึ่งที่เป็นไปไม่ได้ปรากฏอยู่ตรงหน้าพวกเขาแล้ว ในช่วงเวลาหนึ่งแม้แต่ผู้นำนิกายเซิ่งหยวนก็ไม่กล้าทำอะไรโดยประมาทด้วยเหตุนี้การต่อสู้สะเทือนโลกในโลกภายนอก จึงหยุดชะงักลงอย่างกระทันหัน ในดินแดนลึกลับเยาเยายืนเท้าเปล่าอยู่กลางอากาศ ผมสีทองแวววาวของนางไหลลงมาจากด้านหลังจนถึงเอว ดวงตาที่งดงามราวกับนางฟ้า ลึกลับ เก่าแก่ ราวกับท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว แต่นางยังคงแสดงความรู้สึกเย็นชาออกมาอีกด้วย ที่ด้านล่างของบันไดหิน โจหยวนเช็ดเลือดออกจากมุมปากของเขา รอยแผลขนาดใหญ่อยู่บนหน้าอก มันกำลังรักษาตัวอย่างรวดเร็ว ด้วยพลังชีวิตที่ปล่อยออกมาจากตราไม้เขียวไถยี่ในร่าง เขาจ้องไปที่เยาเยาขณะที่เขาลดเสียงลงพยายามแสดงรอยยิ้มที่สงบ เยาเยา ตอนนี้ไม่เป็นอะไรแล้ว เจ้าเปลี่ยนกลับไปเป็นแบบเดิมก่อนได้ไหมแม้ว่าตอนนี้เยาเยาจะแข็งแกร่งอย่างน่าเหลือเชื่อ แต่นางก็ทำให้โจหยวนรู้สึกไม่สบายใจเป็นอย่างมาก ยิ่งไปกว่านั้น เมื่ออาจารย์ชางหยวนได้จากไป เขาได้เตือนโจหยวนซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าอย่าปล่อยให้เยาเยาทำลายผนึกด้วยท่าทางจริงจังบนใบหน้าของอาจารย์ชางหยวน เมื่อได้ยินเสียงของโจหยวน ดวงตาเยาเยาก็ดูเหมือนจะสั่นไหว ราวกับว่ากำลังดิ้นรนแต่ไม่นานก็ค่อยๆจางหายไป ขณะที่นางส่ายหัวเบาๆก็ได้ยินเสียงแผ่วเบาว่า โจหยวน ข้าจะช่วยกำจัดปัญหาเหล่านี้ให้ นางมองไปที่โจหยวนอย่างลึกซึ้ง จากนั้นก็หมุนตัวในทันที เปลี่ยนเป็นลำแสงสีทองทะลุผ่านพื้นที่ลึกลับ มุ่งหน้าไปยังภายนอก เยาเยาอย่านะ โจหยวนตะโกนด้วยน้ำเสียงเป็นกังวล แต่เขาจะหยุดเยาเยาได้อย่างไร เขาเซไปข้างหน้า 2-3 ก้าวก่อนจะคุกเข่าเพราะความเจ็บปวดที่หน้าอก เวนเอ้ย ดวงตาโจหยวนเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำขณะที่เขาต่อยพื้นซ้ำๆเพื่อระบายความโกรธและความหงุดหงิดของตนเอง เขารู้ว่าถ้าไม่ใช่เพื่อปกป้องเขาแล้ว เยาเยาคงไม่ทำร้ายผนึกนี้ และเขาไม่ควรมาที่นี่เลย เขาไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่นางทำลายผนึกไปแล้ว แต่แน่นอนว่ามันคงไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆวู สัตว์อสูรตัวเล็กๆเข้ามาหาโจหยวนและลูบตัวเขาด้วยอุ้งเท้า นั่นก็คือทุนทุน มันส่งเสียงคร่ำครวญราวกับพยายามปลอบใจโจหยวน แต่เมื่อมันหันไปทางเยาเยาที่กำลังออกไป แววความกังวลก็ปรากฏขึ้นชั่วขณะในดวงตาของมัน โจหยวนจ้องมองทุนทุน กัดฟันแน่นจนปากเริ่มมีเลือดออกอีกครั้ง ข้าขอโทษด้วย ที่ตัวข้าเองนั้นอ่อนแอเกินไป ถ้าเขาแข็งแกร่งพอทำไมเขาถึงต้องให้เยาเยามาช่วยเขาในช่วงเวลาสำคัญนั้นด้วย โจหยวนเกลียดตนเองที่อ่อนแอขนาดนี้ ความภาคภูมิใจเล็กๆน้อยๆที่เขารู้สึกหลังจากไปถึงขั้นสภาวะขุมพลังจิตนั้น แทบจะถูกทำร้ายแหลกสลายจากความจริงอันโหดร้าย เยาเยาดูแลเขามาตลอดหลายปี แต่เขาไม่สามารถกลับปกป้องนางได้เลย แถมยังให้นางต้องทำร้ายผนึกอีก หากเขาได้พบกับอาจารย์ชางหยวนอีกครั้ง เขาจะอธิบายเรื่องนี้ได้อย่างไร โจหยวนไม่เคยปรารถนาความแข็งแกร่งอันมหาศาลเช่นตอนนี้มาก่อนเลย ร่างของเยาเยาค่อยๆลอยขึ้นจากพื้นที่ลึกลับ และพุ่งทะลุบ่อสายฟ้า ในบ่อสายฟ้า ปรมาจารย์แห่งธงโลหิต และปรมาจารย์หลิงจุนกำลังถอยหนีจากการปะทะกันอีกครั้ง ดวงตาของพวกเขาเบิกกว้างด้วยความตกใจและหันไปมองที่เยาเยาปรมาจารย์หลิงจุนเคยเห็นเยาเยามาหลายครั้งแล้ว แต่เขาไม่เคยจินตนาการว่าสาวน้อยที่สวยงามอย่างน่าทึ่งคนนี้ จะซ่อนพลังที่น่าสะพรึงกลัวเอาไว้ เยาเยาจ้องมองไปที่ปรมาจารย์หลิงจุน ก่อนจะหันไปหาปรมาจารย์โถงโลหิต ราวกับว่ากำลังไต่ตรองว่าเขาเป็นปัญหาหรือไม่ แต่ก่อนที่นางจะวิเคราะห์เสร็จ ปรมาจารย์โถงโลหิตก็หนีไปโดยไม่พูดคำใด ๆ เลย แม้แต่ปรมาจารย์โถงสวรรค์ยังไม่มีโอกาสที่จะหนีจากเยาเยาได้ เขาจะมีความกล้าที่ต่อสู้กับนางได้อย่างไร เยาเยาไม่ได้ไล่ตามไป เห็นได้ชัดว่านางไม่ได้มองว่าเขาเป็นภัยคุกคาม ร่างของนางยังคงพุ่งขึ้นสูงเรื่อยๆ ผมยาวสีทองของนางเปล่งประกายอย่างผิดปกติ ดวงตาจำนวนนับไม่ถ้วนจ้องมองร่างของนางด้วยความเคร่งขรึมและตกตะลึง ทุกคนรู้ว่าสถานการณ์แบบในปัจจุบันจะต้องเปลี่ยนแปลงอย่างมากอีกครั้ง เนื่องจากการมาถึงของเยาเยา ด้วยสีหน้าเคร่งขรึมบนใบหน้า ผู้นำนิกายเซิ่งหยวนกล่าวก็เยาๆว่า สาวน้อย นิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ของข้าไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่เป็นศัตรูกับเจ้า หากเจ้ามาที่นี่เพราะโจหยวนข้าจะให้คำมั่นกับเจ้าว่า เราจะลืมเรื่องเก่าๆทั้งหมดนั่นไป ยอดฝีมือระดับสูงทุกคนต่างกระซิบกันเมื่อได้ยินเช่นนี้ ผู้นำนิกายเซิ่งหยวนมักจะแสดงกิริยาที่เผด็จการอยู่เสมอ ดังนั้นไม่มีใครคิดว่าเขาจะแสดงกิริยาอ่อนน้อมเช่นนี้ เห็นได้ชัดว่าเยาเยาเป็นภัยคุกคามต่อเขามากเพียงใด เยาเยายืนอยู่กลางอากาศขณะที่ผมสีทองยาวสยายปลิวไสวไปตามสายลม แผ่รัศมีอันสง่างาม ดวงตาที่เหมือนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวของนางจ้องไปที่ผู้นำนิกายเซิ่งหยวน เสียงอันไพเราะก็ดังก้องในเวลาต่อมา เมื่อเจ้าตายเท่านั้น จะไม่มีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นอีกต่อไป ใบหน้าผู้นำนิกายเซิ่งหยวนค่อยๆเปลี่ยนเป็นเย็นชาขณะที่เสียงของเยาเยาดังไปทั่วบริเวณ ในขณะที่ผู้นำนิกายชิงหยางจักรพรรดิดาบสวรรค์และคนอื่นๆถอนหายใจด้วยความโล่งอก ใบหน้าของยอดฝีมือชั้นนำคนอื่นๆกระตุกขึ้น นิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์เคยครองอำนาจมาก่อน ใครจะคาดคิดว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนไปอีกครั้ง หลังจากการปรากฏตัวของหญิงสาวลึกลับ แม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้ว่านางมาจากไหน แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนางจึงมีพลังอันน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ แต่ก็ไม่ได้หยุดพวกเขาจากการตระหนักว่าผู้นำนิกายเซิ่งหยวนได้เผชิญหน้ากับศัตรูที่น่าเกรงขามแล้ว ผู้นำนิกายเซิ่งหยวนกล่าวอย่างเย็นชา ดูเหมือนว่าเจ้าตั้งใจจะมาขัดขวางนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ของข้า แม้ว่าเขาจะรู้สึกกลัวเยาๆอยู่บ้าง แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะยอมแพ้ เยาๆไม่เสียเวลาตอบโต้ต่อคำขู่ด้วยการสะบัดแขนเสื้อของนาง สายน้ำอันกว้างใหญ่ก็พุ่งออกมาเหมือนแม่น้ำที่เต็มไปด้วยดวงดาว แสงแต่ละจุดในแม่น้ำเต็มไปด้วยดวงดาวที่ถูกสร้างขึ้นจากอัคราหยวน อัคราหยวนจำนวนมากที่รวมตัวกันนั้นเพียงพอจะทำให้ผู้คนจำนวนมากพูดไม่ออก ฟุม ในช่วงเวลาต่อมาพื้นที่โดยรอบก็พังทลายลงขณะแม่น้ำอัคราหยวนไหลพุ่งไปด้านหน้าคำรามใส่ผู้นำนิกายเซิ่งหยวนด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ เปลือกตาผู้นำนิกายเซิ่งหยวนสั่นสะท้านเมื่อได้เห็นฉากนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นใครสักคนสามารถใช้อัคราหยวนในลักษณะนี้ได้ เมื่อรู้สึกถึงพลังที่บรรจุอยู่ในสายน้ำแห่งดวงดาวอัคราหยวน ผู้นำนิกายเซิ่งหยวนก็ไม่กล้าที่จะประมาทอีก เขาสูดหายใจเข้าลึก พลังหยวนพุ่งออกมาจากปากของเขาในเสี้ยววินาทีต่อมา กระแสพลังหยวนพุ่งทะลักออกมาจนมีขนาดใหญ่กว่าหมื่นฟุตในเวลาไม่กี่วินาที มันเต็มไปหมดบนท้องฟ้า เงาขนาดใหญ่ปกคลุมผืนโลก หากพลังทำลายล้างนั้นตกลงมา พื้นที่ของธาราธมินจะถูกทำลายในทันที กระแสน้ำพลังหยวนที่ผู้นำนิกายเซิ่งหยวนปล่อยออกมามีรูปร่างคล้ายกระเพชร มันมีจำนวนนับไม่ถ้วน ซึ่งเกิดจากพลังหยวนที่เข้มข้นมาก แม้แต่ยอดฝีมือระดับสภาวะเขตวิถี ก็อาจจะถูกฆ่าได้หากพวกเขาโดนกระแสน้ำนี้ ฟุ่ม ภายใต้สายตาตกตะลึงนับไม่ถ้วนแม่น้ำแห่งดวงดาวอัคราหยวนก็พุ่งทะลุอากาศชนเข้ากระแสน้ำเชี่ยวกราดพลังหยวนโดยตรงในขณะที่เกิดการกระทบกันนั้นแม้แต่ท้องฟ้าก็ดูเหมือนจะถล่มลงมาคลื่นกระแทกที่ไม่อาจบรรยายได้ได้โหมกระหน่ำขณะที่ยอดฝีมือคนอื่นๆถอนตัวไปอย่างรวดเร็วแม้แต่ผู้นำนิกายชิงหยางและยอดฝีมือสภาวะเขตวิถีคนอื่นๆก็ไม่กล้าจะอยู่ใกล้จุดศูนย์กลางของการปะทะกันมากเกินไปแรงปะทะอันยิ่งใหญ่ของทั้งสองฝ่ายได้ทำลายล้างซึ่งกันและกันและสลายไปในที่สุดบนท้องฟ้าใบหน้าของผู้นำนิกายเซิ่งหยวนเย็นชานับตั้งแต่ที่เขาเปิดเผยความแข็งแกร่งระดับกึ่งผู้ศักดิ์สิทธิ์แม้แต่ผู้นำนิกายชิงหยางและคนอื่นๆก็ถูกเขาปราบจนหมดสิ้นแต่ในตอนนี้ความได้เปรียบของเขาดูเหมือนจะไม่มีอยู่เลยเมื่อเผชิญหน้ากับเยาเยา ทำไมเจ้าต้องบังคับข้าด้วยผู้นำนิกายเซิ่งหยวนระงับความโกรธไว้เพื่อถาม คิดจริงๆหรือว่าข้าจะกลัวเจ้าใบหน้างดงามของเยาเยาเริ่มเฉยเมยมากขึ้นนางประสานมือที่งดงามของนางเข้าด้วยกันในช่วงเวลาถัดมาแสงสีทองจำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นมาออกจากร่างของนางรวมตัวกันอยู่เหนือนางจุดแสงสีทองแผ่กระจายก่อตัวเป็นอัคราหยวนโบราณขนาดมหึมาอัคราหยวนได้ทำลายท้องฟ้าปล่อยรัศมีที่ไร้ขอบเขตและไม่มีที่สิ้นสุดพลังที่น่าสะพรึงกลัวก็ยิ่งพุ่งออกมาจากมันเมื่ออัคราหยวนขนาดยักษ์ได้ก่อตัวขึ้นเยาเยาก็พับมือของนางเป็นตราประทับอีกหนึ่งอันผู้คนนับไม่ถ้วนเฝ้าดูด้วยความประหลาดใจขณะที่อัคราหยวนเริ่มบิดตัวและเปลี่ยนแปลงฮ่าในที่สุดอัคราหยวนก็ควบแน่นเป็นสัตว์อสูรลึกลับที่ยกหัวขึ้นและคำรามสู่ท้องฟ้า สัตว์อสูรตัวนี้มีขนาดใหญ่ยังหาที่ใดเปรียบไม่ได้ปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีทองที่ส่องแสงระยิบระยับอยู่ตลอดเวลาเกล็ดทุกเกล็ดถูกสลักด้วยอัคราหยวนโบราณมันคือสัตว์อสูรที่ถูกสร้างขึ้นจากอัคราหยวนนอกจากนี้รูปลักษณ์ของมันก็ดูคุ้นเคยมากมันคือรูปแบบต่อสู้ของทุนทุนแต่ทุนทุนที่เยาๆสร้างขึ้นจากอัคราหยวนนั้นมันช่างทรงพลังมากกว่าทุนทุนในปัจจุบันหลายเท่าผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนตกตะลึงไม่เห็นความเชี่ยวชาญในด้านอัคราหยวนของนางชายชาราไปเหมยพึมพำด้วยความชื่นชม นี่ต้องมีความเชี่ยวชาญระดับไหนกันถึงจะสร้างอัคราหยวนที่แวววาวเช่นนี้ได้โฮกอัคราหยวนทุนทุนคำรามคลื่นเสียงสร้างหายนะเหมือนดังพายุบิดเบือนอากาศขณะที่มันเคลื่อนตัวออกไป ฉุบ ในช่วงเวลาต่อมาอัคราหยวนทุนทุนก็ว้าไปปรากฏตัวต่อหน้าผู้นำนิกายเซิ่งหยวนกรงเล็บขนาดยักษ์ของมันฟาดฟันลงมาด้วยพลังทำลายล้างกรงเล็บฉีกอากาศมิติอากาศพังทลายลงก่อให้เกิดกระแสน้ำวนขนาดยักษ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในกระแสน้ำวนนี้ถูกลบหายไปจากโลกทันทีสีหน้าเคร่งขรึมปรากฏชัดบนใบหน้าผู้นำนิกายเซิ่งหยวนแสงกั้นเขตแดนแห่งโกฏสีเงินห่อหุ้มร่างของเขาเอาไว้บูม กรงเล็บอันแหลมคมฟาดเข้าไปที่เขตแดนแห่งโกฏทำให้มันสั่นไหวอย่างรุนแรงคลื่นซัดเข้ามาอย่างรวดเร็วก่อนที่จะระเบิดออกมาด้วยพลังที่แรงยิ่งขึ้นร่างของผู้นำนิกายเซิงหยวนถูกระเบิดกระเด็นออกไปราวกับถูกโจมตีอย่างหนักเขาเซถอยหลังทำให้พื้นที่ใต้เท้าของเขาพังทลายลงทุกครั้งที่ก้าวเดินโฮกเมื่อเห็นว่าการโจมตีประสบความสำเร็จร่างอันใหญ่โตของอัคราหยวนซุนทุนก็เปลี่ยนร่างเป็นเงาจำนวนนับไม่ถ้วนพร้อมกับคำรามการโจมตีอันรุนแรงได้โจมตีเขตแดนแห่งกฎของผู้นำนิกายเซิ่งหยวนตึมตึมตึม เสียงดังสนั่นไม่มีที่สิ้นสุดผู้คนนับไม่ถ้วนจ้องมองด้วยความหวาดกลัว พื้นที่พังทลายลงมาทีละแห่งพวกเขาสัมผัสได้ถึงพลังอันน่าสะพรึงกลัวจากการโจมตีที่น่ากลัวในแต่ละครั้งอย่างชัดเจน ยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่ทำให้หนังศีรษะของพวกเขาชาไปหมดก็คือภายใต้การโจมตีอย่างบ้าคลั่งของสัตว์อสูรอัคราหยวนนี้ผู้นำนิกายเซิงหยวนกำลังถูกตีกลับอย่างรวดเร็วเหมือนกระสอบทรายกำแพงแสงที่อยู่รอบตัวเขาสั่นไหวอย่างรุนแรงควรรู้ว่าแม้ความพยายามร่วมมือกันของผู้นำนิกายชิงหยางและคนอื่นๆก็ยังไม่สามารถบังคับให้ผู้นำนิกายเซิงหยวนตกอยู่สถานการณ์ที่น่าสังเวชเช่นนี้ได้ โคกแสงสีทองอันแวววาวพุ่งออกมาจากกรงเล็บอันแหลมคมของสัตว์อสูรอัคราหยวนมันควบแน่นเป็นสายน้ำสีทองที่ไหลผ่านระหว่างกรงเล็บของมันมีเพียงยอดฝีมือระดับสูงเท่านั้นที่สังเกตเห็นว่าของเหลวสีทองนั้นประกอบไปด้วยอัคราหยวนจำนวนมากชัวสัตว์อสูรอัคราหยวนยังคงคำรามอย่างต่อเนื่องใช้กรงเล็บฟันกำแพงเขตแดนแห่งโกฏสีเงินแกรก มีเสียงแหลมแสบแก้วหูดังขึ้นผู้คนเฝ้าดูด้วยความประหลาดใจเมื่อเห็นกรงเล็บของสัตว์อสูรหยวนได้เจาะทะลุกำแพงแสงและเจาะเข้าไปที่ร่างของผู้นำนิกายเซิ่งหยวนปึง ร่างของผู้นำนิกายเซิ่งหยวนได้แตกสลายไปในทันทีแต่อย่างไรพื้นที่ในระยะไกลก็ได้สั่นไหวได้มีร่างร่างหนึ่งเดินออกมาอย่างช้าๆนี่ก็คือผู้นำนิกายเซิ่งหยวนที่มีสีหน้าค่อนข้างโกรธจัดการกำจัดยอดฝีมือสภาวะกึ่งผู้ศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ใครๆก็สามารถบอกได้ว่าผู้นำนิกายเซิ่งหยวนอยู่สถานะเสียเปรียบระหว่างการประทะกันนี้เยาเยาได้แสดงพลังอันน่าสะพรึงกลัวของนางผ่านสัตว์อสูรขนาดยักษ์ที่ก่อตัวขึ้นจากอาคาราหยวนโลกตกอยู่ในความเงียบทุกคนสัมผัสได้ถึงบรรยากาศกดดันราวกับพายุใกล้จะมาเยือนผู้นำนิกายเซิ่งหยวนจ้องไปที่เยาเยาโดยเขาไม่ได้พูดอะไรเขาค่อยๆเปิดปากแสงสีดำและสีขาวก็ปรากฏขึ้นจากภายในนั้นลำแสงสีดำและสีขาวตกลงมาในมือมันเป็นม้วนคัมภีร์โบราณที่มีจุดด่างดำเมื่อสิ่งนั้นได้ปรากฏขึ้นทั้งโลกก็ค่อยๆมืดมนลงท่าทีผู้นำนิกายชิงหยางและคนอื่นๆเปลี่ยนไปขณะที่พวกเขาพึมพำกับตนเอง นั่นมัน สุดยอดสมบัติแห่งนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ ภาพเขียนเพชฌฆาตชีวิต เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 289 เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหต้องควักของตายไม้ตายออกมาเลยนะยาวๆจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ